ช่วงนี้หน้าฝนผักอิหยังก็งามพี่น้อง นี่ผักหวานบ้าน นี่ผักหวานบ้าน ข้อยสิเก็บไปแกงใส่ไข่มดแดง ยอดงามๆ บ่มีดอกผักหวานป่า มีแต่ผักหวานบ้าน อันนี้ก็ผักก้านตงเด้อจ้ะ ผักก้านตง สิเก็บไปแกงใส่ไข่มดแดงนี่ล่ะ แกงรวมกันสักหลายๆ ผัก ผักก้านตงแหน่ ผักหวานบ้านแหน่ เพราะบ้านเฮาบ่มีผักหวานป่าเนาะ แกงผักก้านตงก็แซ่บเด้อพี่น้อง แกงใส่ไข่มดแดง ลองแกงเบิ่งเด้อ แต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่มีเห็ด มีอยู่ดอกเห็ดบด แต่ว่ามันแข็ง ข้อยก็ว่าบ่แกงดอก เอาแต่นี่ล่ะ แกงผัก ใส่ไข่มดแดง เดี๋ยวสิเอาปลาทูใส่ ตอนแรกว่าสิหาปลาย่าง มันบ่มี โอ้ย งาม แต่ว่ามีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ เก็บ เก็บผักอันหวาน ผักก้านตงแล้ว สิมาเก็บผักขาเด้อจ้ะ หาเก็บอยู่เลาะฮั้วเลาะแคนี่แหละ ผักขาก็โป่ง จะแม่นมันโป่ง โป่งกินนำก็บ่ทัน โอ้ หนาม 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 ใส่ผักขานำ แกงผักกันนะพี่น้อง แกงแบบคือทางเหนือเขาเจ้าแกง เวลาข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยสิเฮ็ดแบบเหนือปนลาว ทางเหนือเขาเจ้าแกงผักนะ แกงผักละ แกงผักรวมๆ มันน่ะ ใส่ปลาย่าง ใส่ไข่มดแดง หากินแบบนี้แหละพี่น้อง กินผักกินหญ้าไป วิถีบ้านเฮาเนาะ คนทางเหนือเขาเจ้าแกงมัดใส่เลยเด้ มัดใส่เป็นกำเลยเด้ แต่ข้อยบ่มัดดอก ข้อยว่ามันกินยาก ขี้คร้านหูด นี่ล่ะผักที่สิเอามาแกง มีผักขา ผักผงชูรส ผักก้านตง ผักหวานบ้าน สิเอามาแกงใส่ไข่มดแดง แกงเอาแบบน้ำอุจุ พอส่ำหนึ่ง เก็บผักมาแล้วก็สิมาเด็ดจ้ะพี่น้อง เด็ดผักไว้ถ้าแกง เด็ดรวมกันนี่ล่ะ มีผักก้านตง ผักหวานบ้าน ผักชะอม ผักผงชูรส ผักอีตู่ เด็ดรวมกัน เด็ดใส่รวมกันนี่ล่ะ สิไปแช่น้ำเกลือไว้ถ้าแกง สิแกงใส่ไข่มดแดง เฮ็ดคือแกงผักหวานป่านั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่มีผักหวานป่า ก็เลยได้ใส่ผักนำบ้านนี่ล่ะ ตีต่างว่าเอาเนาะ ตีต่างว่าเป็นผักหวานป่าก็ได้เนาะจ้ะ ผักหวานบ้านก็แกงแซ่บคือกันล่ะจ้า ผักก้านตงนี่ก็ยอดงามๆ แตกอั่วรั่วอยู่ ข้อยไปเก็บมา ผักขาก็บ่อึด ผักเต็มฮั้วเต็มสวนอยู่พี่น้องเอ้ย หน้านี้บ่อึดผักกินดอกหน้าฝน เตรียมไว้แล้วก็สิฟ้าวแกง เพราะว่าลูกค้าสิมาแล้วนะ ลูกค้าโทรมานัดว่าสิมาเฮ็ดผม ข้อยก็สิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วนะ ก่อนเขาสิมา จักสิทันบ่ทันบ่ฮู้ละ นี่ล่ะชีวิตวิถีคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไป มีหยังก็กินอันนั้น มีผักก็กินผัก มีปูปลานาน้ำก็กินอันนั้นล่ะ กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกินไป ฟ้าวคักได้ ฟ้าวฟั่งสิไปแกง เนี่ย หม้อเดือดแล้ว บ่ได้บอกวิธีเฮ็ดวิธีหยังดอก ข้อยฟ้าวเฮ็ด ตอนแรกก็ว่าสิตั้งกล้องเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนนั่นล่ะ พอดีลูกค้าโทรมานัด ก็เลยสิฟ้าวเฮ็ดนี่ล่ะ ไข่มดแดงก็ไปแหย่มาไว้แต่เมื่อวานแล้ว มีฮอดแม่เป้งเลยพี่น้อง เนี่ย ใส่ไข่เป็ดไปนำไข่หนึ่ง ไปเก็บไข่ได้หน่วยหนึ่ง ว่าแต่ไข่เน่ามาตอกออก มันเป็นไข่ดีก็เลยโยนใส่หม้อซะ รวมกันนี่ล่ะ แกงใส่กัน ลูกค้ามานั่งถ่าอยู่ มันสิลีลาบ่ได้นะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว แต่แล้วแล้วก็บ่ได้กินดอก ไปเฮ็ดผมให้มันแล้วพู้นล่ะ จั่งสิได้มากิน ลูกค้าสองคนย้อมสีผม นี่ล่ะจ้า แกงผักใส่ไข่มดแดง เป็นตาแซ่บบ่น้อนี่เนาะ แต่ข้อยก็ว่าแซ่บอยู่เด้อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ